สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีประชุมนะคะ ไม่ได้สอนแล้วบังเอิญนะคะ คุณครูลืมหนังสือภาษาไทยกับคณิตศาสตร์นะคะ ไว้ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ขอใช้หนังสือทักษะการคิดนะคะลูก ผู้ปกครองอยู่ด้วยฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำที่ยาก เราฝึกให้นักเรียนคิดนะคะ ไม่ใช่ให้อ่านคำยากๆ ให้อ่านคำให้เด็กด้วยนะคะ หรือใครไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยให้นักเรียนดูคลิปคุณครูแล้วก็ ดูหลายๆครั้งดูคำนะคะลูก อย่างคำแรกอ่านว่าผม เห็นไหมคะตัวอย่างเขาก็ชี้มาที่ผมเพราะโจทย์บอกว่า โยงเส้นคำกับอวัยวะของร่างกายให้ถูกต้องดังตัวอย่างผมเห็นไหมคะทีนี้ดูนะคะครูจะพาอ่านนะลูกอ่านตามนะคะตา หูจมูก แก้มคอข้อมือมือเข่าเท้า หน้าผากคิ้วปากคาง ไหล่ ข้อศอก แขน เอว ขา ข้อเท้า ผู้ปกครองอนุญาตให้ผู้ปกครองนะคะอ่านให้นักเรียนฟังแต่ไม่ให้ทำให้นะคะ ให้เด็กโยงเองนะคะเอาใหม่นะคะ อันนี้อ่านว่าผม ตา หู จมูก แก้ม คอข้อมือมือ เข่า เท้า หน้าผากคิ้ว ปากคางไหล่ ข้อศอก แขนเอว ขา ข้อเท้า นักเรียนใจเย็นๆนะคะดูหลายๆรอบเสร็จแล้วก็โยงให้ถูกต้องค่ะ